ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปเกมในช่อง TheBestCH Channel อีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปเกมคลิปแรกแล้วกันนะหลังจากที่ไลฟ์ ตอนเล่นไปแล้ว2เกมก็ วันนี้อยู่กับเกม Luna Origin นะครับผม หรือว่า เป็น Luna ออนไลน์มือถือเนาะก็ เกมเปิดมาเมื่อวานตอนเที่ยงนะ แล้วก็ กระแสตอบรับเขาเรียกได้ว่าค่อนข้างดีมาก เพราะว่า คนรอเล่นเยอะมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอคนที่รอเล่นเยอะเนี่ย เป็นคนที่มารอเล่นจริง ๆ หรือว่าเป็นแบบ เหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่มารี ID ขายนะ เพราะว่า ก็นะ มันเป็นเรื่องปกติของทุกๆเกมแหละที่แบบ เปิดเกมใหม่แล้วก็ต้องมีพ่อค้ามาแบบมา reroll ขายตัวขาย ID อะไรประมาณนั้นนะ ก็เมื่อวานเซิร์ฟผมก็คือเซิร์ฟ4เซิร์ฟเวอร์เอเลนเนี่ย รอคิวตอนประมาณ6โมงเย็นตอนที่เล่นๆอยู่แหละ แล้วเซิร์ฟแม่งเตะกูจากเกมเฉยเลย เข้าใหม่รอคิวประมาณ600คิว ก็รอประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง อันนี้คือเซิร์ฟ4นะ500คิวรอประมาณ2ชั่วโมงนะ เซิร์ฟ2อะได้ข่าวว่าที่พวกแบบว่าสตรีมเมอร์ลงกันเยอะอะแม่งรอ 2,000 คิวเย็ดเข้ เหลือจะเชื่อหัวจะปวด ถ้า600คิวแม่งรอ2ชั่วโมง 2,000 คิวแม่งไม่รอ8ชั่วโมงเลยเหรอ อันนี้ก็แบบ ใช้คำว่าอะไรดีกว่า อันนี้เป็นคลิปรีวิวประสบการณ์การเล่นดีกว่า เพราะว่าเอาจริงๆก็เล่นมาไกลนะ เวล 46 แล้วนะ ranking ก็อยู่อันดับที่ประมาณ ranking แม่งมั่ว ไม่ค่อยอยากไปดูมาก เพราะว่า คือเวลเรา 46 ใช่ป่ะ แต่แบบ ranking มันยังแบบเนี่ยเห็นไหมมันยังไม่ไอ้นั่นเลย ยังไม่อัปเดตเลย โอเค ก็ถือบอกว่าแค่จะบอกว่าเล่นมานานแล้วแหละ แบบเล่นมาแบบ ไอเชี่ยไม่ใช่เล่นนานดิ เล่นมาตั้งแต่ เปิดนาทีแรกอะแล้วก็แบบเล่นยาวๆมาอะไรเงี้ย ก็โดยรวมภาพเกมก็น่าถือว่าน่ารักดี แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเกมเนี้ย เคี่ยวนิดนึงก็คือว่า แป๊บนะมี item code ให้เติมเหรอในกิล หรือโลกวะ อ๋อ ในโลกเขาแจกลูน่าเบล2023 ได้ของเชื่อแล้ววะ ลองเติมดิ ลูน่าเบล เติมไปยังวะ อ๋อ นี่ไงเติมได้ด้วย ได้ โอ้ หินตีบวก แล้วก็ ยา HP โอเค กลับมาที่ตัวเกม ก็ตัวเกมก็โอเค ภาพน่ารักดี มีผมไล่ข้อดีนะ ข้อดีคือ 1 ภาพโอเค น่ารัก 2 เนี่ย ระบบเล่นง่ายเนี่ย คือไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย คือ มึงเข้าเกมให้ได้อะ สิ่งที่ต้องการคือมึงเข้าเกมให้ได้ แล้วเดี๋ยว มึงกด auto อะแม่งทำทุกอย่างให้เองเว้ย เนี่ยคือข้อดี ผมเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงอ่ะนี่น่าจะประมาณ24 ชั่วโมงแล้ว ก็ถ้าหักเวลาเข้าเซิร์ฟไปสักประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะ เล่นมา 24 ชั่วโมงแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่ผมก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยจริงๆ ก็แค่ กดเข้าเกมแล้วกดเล่น quest เองแล้วมันก็จะไปตีมอนเอง ก็จะมีเข้ามาตีบวกของนิดหน่อยเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มตีมอนไม่ค่อยไหวแล้วก็ตีบวก ดาบไปตีบวกชุดไปนิดนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เพื่อให้แบบ มันสู้กับมอนได้นะ อันนี้คือข้อดีที่เจอส่วน ข้อที่รู้สึกขัดใจเล็กน้อยนะสำหรับเกมนี้ก็คือ เกมแม่งขี้เหนียวอันนี้พูดเลย คือ เกมขี้เหนียวจริงคือเห็นว่ามันจะมีโค้ดที่ผมขึ้นมาให้อยู่ที่มันแจกเนี่ยโอเคโค้ดแม่งเยอะมากเลยนะแต่ถามว่าของที่มันแจกอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เป็นพวกแบบเนี่ย พวกหิน option หิน ไอ้พวกอะไรวะ potion นางฟ้า potion ยักษ์ อะไรอย่างเงี้ยแบบคือแจกของพวกเนี้ย คือเอาจริงๆผมเล่นเกมมาก็ หลายเกมนะเกมมือถือเกม mobile อะ คือเราก็จะเห็นว่าแบบอ่ะส่วนมากสมมุติแบบ โอคือโอเคแหละเข้าใจระบบเกมว่าถ้าเกมมันแจกของเยอะเนี่ยคนมันจะปั้นตัวขายนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้แต่ ก็แค่รู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ dev แม่งค่อนข้างเคี่ยวเคี่ยวตรงไหนคือหนึ่งเนี่ยระบบเกมเนี่ย มาใช้ของหลายอย่างมากเลยนะคือสมมุติถ้าเราไปเทียบกับพวก ROX เงี้ย ROX โอเคมึงต้องตีบวกของจริงใช่เว้ยแล้วช่วงหลังมาแม่ง มีสัตว์เลี้ยงเว้ยโอเคแล้วแม่งมีสัตว์ขี่เหมือนกันเว้ยแต่เซิร์ฟเนี้ยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนเซิร์ฟเนี้ยคือสัตว์เลี้ยงของมันอะ แบบนึกออกป่ะคือมันมีหลายขั้นมากแบบหลายขั้นเกินอะแล้วแบบ ในของไอ้พวกแลกอะไอ้พวกสัตว์ขี่เนี่ยมันก็แบบไม่ได้บวกค่า status อะไรเยอะเยอะมากนึกออกป่ะแต่มึงดูแบบสัตว์ขี่ของ เกมนี่ดิ แม่ง ดูดิ สะท้อน damage 7 เปอร์ลด damage 7 เปอร์อย่างเงี้ยหรือว่าขั้น RS นี่แบบว่า คือแม่งเท่นะแล้วแม่งได้ EXP อีก 50 เปอร์เพิ่ม damage PP อีก10 เปอร์อะไรเงี้ย max HP 10 เปอร์คือแบบ โหบอกเลยว่าเกมนี้คือแม่งใช้ของเยอะมากกว่าจะโหดคือถ้าใครที่เติมน้อยเนี่ยบอกเลยว่า ไม่สิต้องบอกว่าถ้าใครที่เติมปานกลางเนี่ย จะแบบไม่ต่างกับผู้ที่เติมน้อยเลยอ่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ย เดี๋ยวอันนี้คือ เกมมันทำให้เองนะไม่ได้กดอะไรเลยนะปล่อยให้มัน auto เองอย่างที่บอกนั่นคือข้อดีเหมือนกัน ซึ่งโอเคแหละมันก็คงมีแพ็กเกจที่แบบน่าสนใจอย่างเช่นแบบ เนี่ยอ่ะแพ็กเกจเครื่องประดับ New Moon ได้เครื่องประดับ New Moon 10 อัน 2,300 บาท หรือว่าแพ็คอันนี้อาวุธบวก7ซึ่งก็เนี่ยเป็นอาวุธเวล51บวก7เนี่ย ก็200 บาท ก็แพ็คชุดอีก 200 บาท ก็คือซื้อปุ๊บก็คือเล่นได้เลยทั้งหมดเนี่ย400 บาท ก็แบบของเกือบทั้งตัวแล้วก็กด New Moon อีกหน่อยนึง เนี่ยกด New Moon อีกอย่างละชิ้นไปตีบวกเองนะ ก็ ตกประมาณ เดี๋ยวก่อนนะ ประมาณเท่าไหร่วะ มันใช้500ใช่ไหม500ต้องซื้อแพ็คนี้นี่ ก็ใช้ประมาณ550 บาท ก็คือว่าโอเคอะเริ่มเล่นได้ แต่อย่างที่บอกแหละสิ่งที่รู้สึกขัดใจนิดนึงคือ การแจกของเว้ย คือวันเนี้ยเซิร์ฟแม่งปิดปรับปรุงบ่าย 2ถึง5 โมงใช่ป่ะแต่เราก็แบบเอ้ยปกติเล่นพวกเกนชินเล่นเกมที่อะไรก็แล้วแต่น่ะเวลาปิดปรับปรุงเซิร์ฟเนี่ย คือสิ่งที่มันจะต้องแจกเนี่ยคือถ้าไม่ใช่เป็นพวกแบบว่าเนี่ยไอ้พวกแบบ ruby crystal ที่มันใช้ซื้อ item mall หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นชอบเป็นพวกแบบว่า ตั๋วสุ่มเว้ย ซึ่งเกมเชี่ยเนี่ยที่กูกำลังเล่นเนี่ย ที่กูกำลังด่าที่กูกำลังเล่นเนี่ย รู้ไหมว่ามันแจกเชี่ยอะไรกัน แม่งแจกนี่ เงินในเกม100,000กับหินเสริมอาวุธ แล้วก็ใบ EXP 30 เปอร์ นี่คือสิ่งที่แม่งแจก แล้วตั้งแต่เล่นมาจนเวล1ถึงเวล46เนี่ย คือ แม่งมีให้สุ่มกาชาแค่ตอนต้นเกมไว้ตอนเริ่มรี ID ตอนแรกเลยเว้ยว่าแบบ แค่นั้นแหละ แม่งไม่มี ให้มึงสุ่มอีกแล้วอ่ะ คือแม่งเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงรี ID รีโลกันเว้ย นี่แม่งขึ้นมาแจ้งเตือนในโทรศัพท์เซิร์ฟเวอร์เปิดให้บริการแล้วขอบคุณที่รอคอย เมื่อผู้เล่นเข้าสู่เกม คุณจะได้รับไอเทมชดเชย ชดเชยแค่นี้ไม่ต้องให้กูก็ได้ เงิน100,000ในเกมอ่ะ กูไม่ได้ว่านะ ดูเด็กกูมีเงินเป็นล้านแล้วอ่ะ แล้วคือ ที่กูซื้อของเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยพวกอัญเชิญเนี่ยกูใช้เนี่ยวันละ300,000เนี่ย กดอัญเชิญแบบ <laughs> ใช้เงินในเกม100,000อ่ะ เพื่ออัญเชิญสัตว์เลี้ยงเกรดล่างคือเกรด C อ่ะ พวกที่แบบขยะ ก็นั่นแหละ แม่งก็แบบรู้สึกว่าแม่งเป็นเกมที่ เชี่ยแม่งเคี้ยวลากดินเหมือนกันนะ คือ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ไม่ให้หลุด ไม่ให้ไหลสักเม็ดอ่ะ นั่นแหละก็ถึงจะด่าอย่างนั้นก็แต่ก็คือแบบสุดท้ายก็ยังเล่นแหละ เพราะว่าก็ยังไม่มีเกมอื่นเล่นนะ ก็คงเล่นไปสักพักแหละ เอาจริงๆเกมมันมีกิจกรรมนะ มันมีกิจกรรม ไอ้ level up รับรางวัลนะ ซึ่ง ก็รับมาแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจนะ แล้วก็ รวบรวมขวาน เดี๋ยวอันนี้ต้องไปดูกิจกรรมในหน้าเว็บทีนึงว่ามันแบบยังไงบ้าง แต่พวกเนี้ยคือแบบ costume 30 day บวก EXP 50% อันเนี้ยเราเดี๋ยวลองดูนะ Costume ห้องแต่งตัวใช่ไหม costume ไหน ไหนวะ บวก EXP 50 เปอร์ แม่งไม่เห็นมีเลย ต้องบอกกันว่าผมเช็คอินไปแล้วนะเนี่ย เห็นปะ แล้วเนี่ยไหนแม่งให้ของไม่ตรงปกปะวะ อันเนี้ยได้ค่า EXP 4 เปอร์ใช่ปะแต่ดูในหน้ากิจกรรมที่มันเขียน นี่ costume 30 day EXP บวก50% คูณ 1คืออะไร คืออะไร แล้ววันที่ 1 แจกที่อะไรกูก็จำไม่ได้แล้วด้วยเนี่ย อันนี้วันที่ 5 EXP 4 เปอร์เหมือนกันนะไอ้วันที่ 6 แล้วดูในกิจกรรมเนี่ยมันขึ้นว่าอะไร นี่ EXP 50 เปอร์คูณ 1คุยพูดได้เลยว่าคุย ไม่ตรงปกอย่างแรง ตอนนี้ผมใช้อันนี้อยู่ก่อนนะ นี่ใช้ชุดนี้อยู่ EXP 38 เปอร์ ตัวอื่นเป็นแบบบ้านมัน4 4 เปอร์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  23 เปอร์ เนี่ยมันก็ไม่มีอันไหนที่แบบ ที่มัน50 เปอร์อ่ะ หรือมันไปซ่อนอยู่ตรงไหนวะใครรู้ช่วยบอกทีนะ แล้วนั่นแหละครับก็คงจะบ่น ไปงั้นแหละก็ยังคงเล่นต่อแหละเดี๋ยวถ้าเลิกเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะเติมหรือเปล่ายังไม่รู้นะต้องรอถึงเวล51ก่อนดูก่อนว่า ทิศทางมันจะไปยังไงเพราะว่า51มันจะซื้อแพ็คนี้อ่ะ เราดูทิศทางก่อนว่ามันจะไปในทิศทางไหน โอเควันนี้ก็น่าจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะถ้าใคร ยังเล่นเกมไปด้วยกันหรือว่าแบบชอบคลิปอื่นๆในช่องก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดซับเอาไว้ในช่องให้ด้วยนะเพราะว่า จะได้ไปขึ้นหน้าฟีดนะโอเควันนี้ก็ถ้ามันขัดตกบกพร่องหรือมีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ